มีปัญหาว่าร่องแก้มของโดเนี่ยมันชัดทำให้รู้สึกว่าโทรมคุณหมอแนนก็เติมร่องแก้มให้นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าสดชื่นขึ้น แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะโดนัทนะคะ วันนี้โดมาฟิลเลอร์ร่องแก้มนะคะที่ Showtime Clinic ค่ะ ส่วนตัวค่ะรู้สึกว่ามีปัญหาเวลาที่ยิ้มหรือว่าเวลาหน้านิ่งๆเนี่ยจะเห็นร่องแก้มเราก็รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราอะโทรมแล้วก็รู้สึกว่าดูแก่ดูมีอายุกว่าปกติ ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าฟิลเลอร์เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรา เพราะว่าเราทำปุ๊บสวยเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอแนนนะคะที่ Showtime Clinic ค่ะ เดี๋ยวยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวทุกคนตามโดไปหาคุณหมอแนนกันเลยนะคะไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอแนนวันนี้โดมาปรึกษาคุณหมอเพราะว่าโดรู้สึกว่าโดมีความกังวลช่วงร่องแก้มใช่ค่ะอันนี้คุณหมอคิดว่าอย่างโดเนี้ยเติมประมาณกี่ซีซีดีคะ
ก็ถ้าประมาณเนี้ยค่ะยังลึกไม่มากคิดว่าเติมหนึ่งซีซีแบ่งสองข้างน่าจะพอค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าตอนไม่ยิ้มอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวลองยิ้มให้ดูหน่อยค่ะพอยิ้มถึงจะเห็นอันเนี้ยก็ประมาณหนึ่งซีซีพอร่วมกับตรวจร่างกายแล้วแบบมันไม่ได้ลึกมากด้วยค่ะ
โอเคค่ะแล้วแบบนี้ค่ะตัวฟิลเลอร์อยู่ได้นานไหมคะ
ค่ะตัวฟิลเลอร์ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะเพราะว่าอันเนี้ยตรงร่องแก้มเราจะใช้รุ่นที่แข็งก็จะอยู่ได้หนึ่งปีในบางคนก็อยู่ได้ปีครึ่งแล้วแต่เลยค่ะ
อืม แล้วนอกจากแบบว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์แล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าแบบคนที่เขามีปัญหาร่องแก้มในแบบนี้ค่ะมันสามารถมีวิธีอื่นอีกไหมคะหรือว่าฟิลเลอร์นี่คือเร็วสวยเลย
อันนี้ก็คือมีหลายวิธี เช่นอาจจะใช้พวกเครื่องยกกระชับนะคะ พวก Ultraformer อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ต้องตรวจร่างกายประกอบ ถ้าเกิดว่ามันลึกมากๆเนี่ยค่ะ การยกกระชับแค่ด้านบนอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าลึกมาก เหมือนเติมบ่อยๆจนเบื่อจะเติมแล้วก็จะมีเรื่องเสริมซิลิโคนตรงร่องแก้มแต่ตรงเนี้ยค่ะจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเป็นส่วนที่เราต้องใช้ขยับพูดมันอาจจะรู้สึกได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะ อ่า
ใช่
โอเคฉะนั้นก็ฟิลเลอร์ตอบโจทย์สุดค่ะทุกคนทำแล้วสวยเลย วันนี้โดก็มาอัปเดตร่องแก้มกับคุณหมอแนนนะคะคราวที่แล้วโดมีปัญหาว่าร่องแก้มของโดเนี่ยมันชัดทำให้รู้สึกว่าโทรมคุณหมอแนนก็เติมร่องแก้มให้นะคะก็รู้สึกว่าหน้าสดชื่นขึ้นแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยขึ้นค่ะโดก็เติมแค่หนึ่งซีซีเท่านั้นนะคะทุกคนใครที่มีปัญหากังวลร่องแก้มใต้ตาหรือว่าขมับช่วงแก้มนะคะก็เข้ามาหาคุณหมอแนนได้นะคะฟิลเลอร์ที่นี่ปลอดภัยนะคะของแท้แล้วก็คุณหมอแนนใจดีแล้วก็มือเบามากค่ะทุกคนอยากให้ลองเข้ามากันที่ Showtime เยอะๆนะคะ